สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิสี่โมงเย็นแล้วนะ วันนี้เรามีไฟล์บินไปที่กวางโจว แต่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ที่ไหน จีน จีนนี่แหละ ที่เมืองอะไรที่เราจะไป เซี่ยงอะไร
เรื่องไหน
เซี่ยงไฮ้ เพราะว่าจะพาพี่ๆไปดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้นะ
แม่แม่แม่
ไป สิบสี่กิโลนะ ใบใหญ่เดี๋ยวจะไปเจอกันที่เซี่ยงไฮ้ บ๊ายบาย พร้อมไหม พร้อมขึ้นเครื่องไหม
พอค่ะ
<laughs> ไป ให้พี่เขานะ นี่เราขึ้นเครื่องมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เครื่องจะออกตอนหกโมงห้าสิบห้า
เอ้า
ไปถึงกวางโจวประมาณ
ตอนเช้าเลย
ห้าทุ่มห้านาทีนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าที่กวางโจวห้าทุ่มอ่ะที่ประเทศไทยจะสี่ทุ่มไหม <laughs> มึนเวลา เพราะว่าที่จีนอ่ะจะเวลาเร็วกว่าไทยประมาณหนึ่งชั่วโมง ของแม่เป็น fish นะ เมนูปลา ของพี่เป็นสปาเกตตี้ไก่ แล้วก็ขนมใช่ไหมครับ อ้ำก่อน
รถอะไรอ่ะ
อาจจะเป็นกล้วยอ่ะ
เขียวเขียว
ใช่กล้วยไหม
ถ้าพอกินได้อยู่นะ
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
ห้าทุ่มแล้ว แป๊บเดียวนะทุกคนกรอกใบตอมอแล้วก็วันนี้คนไม่เยอะนะ เดี๋ยวเราจะออกไปที่เกตห้าสิบเขาบอก เพื่อที่จะไป คุยกับเขาเรื่องโรงแรมนะ เราต่อเครื่องเกินหกชั่วโมงเขาก็เลยจะให้โรงแรมเราหนึ่งคืน ง่วงแล้วใช่ไหม
นั่นไง ที่โรงแรมเขา
ห้าสิบหรอ ตรงนู้นหรือเปล่าตรงนู้นเลยมองไม่เห็นเลยออกฝั่งนี้ก็มาเจอเลย ประตูห้าสิบแล้วทุกคน ห้าสิบชัดเลยเนี่ยห้าสิบ เนี่ย ก็จะมีคนต่อคิวอยู่เป็นเคาน์เตอร์นะ คุยกับ reception เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเขาก็ให้เรามา นี่ สองคนหนึ่งห้องนะ
เกลลี่ที่ที่เมือง
แล้วแล้วพี่ก็มารับเรานะทุกคนมารับเราสองคนแม่ลูก
ยี่สิบ
ไปที่โรงแรมนะ
ไปโรงแรม
เรามาแบบ วี ไอ พี มีรถ
แบบแค่สองคน
แค่สองคน ทำไมเขาไม่ ไม่เลือกโรงแรมนี้กันนะเริ่มแปลกๆแล้ว
เห็นไหมตึกตึกสีแดงไม่ใช่ตึกสีฟ้า ค่ะ
เด็กชายเริ่มสำรวจแล้ว เริ่มสำรวจ อืม
ห้อง
ทุกคนห้องกว้างมากเลยอะ สามารถเต้นได้เลยอะตรงเนี้ย แล้วดูเตียงน่านอนมาก เด็กทำอะไรครับ นี่ตีหนึ่งแล้วนะ ที่บ้านเราก็ประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนนะ ที่เมืองไทย ห้องน้ำก็สวย แยกโซนเปียกโซนแห้ง
แม่ แก้วหนักยี่สิบ
ที่หนักเท่าไหร่นะ
ยี่
ยี่สิบหรอ ไปนอนได้แล้วครับผม แต่ต้องนอนแล้วนะ
แม่ วัดบ้างสิวัดบ้าง
พรุ่งนี้เขาบอกให้เราไปขึ้นรถหกโมงเช้านะทุกคนเดี๋ยวเขาจะโทรมาปลุก
แม่วัด
ใช่ เรามาถามพี่เขานะ พี่เขาก็เช็คให้เราแล้วก็อยู่ที่ B สองเจ็ดห้านะทุกคน เพราะว่าใน gate อะมันเขียนแค่ B เฉยๆอะใน boarding pass อะ ให้เขาเช็คให้เลยจะได้ไม่ต้องไปเดินดู ไนกี้ไม่เคยเจอการตรวจร่างกายตรวจกระเป๋าที่ละเอียดแบบนี้ใช่ไหมแบบไหนแบบไหนถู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 เหรอไหนก็ทำยังไงกี้บ้าง ทำยังไงถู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  ไปกันไปกัน เกือบมาไม่ทันทุกคน last minute รอเช็คอิน last minute โอ้ยกว่าจะตรวจ ตรวจกระเป๋านานมาก ตรวจกระเป๋าอะก่อนเข้ามา โอเค next one ขากลับโหลดใบนั้นด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ได้นอนค้างแล้ว เราจะบินถึงกรุงเทพเลยตอนเย็นๆ นี่ไงสี่สิบแปด อยู่ข้าง Tiffany and Co พอดีเลยถึงแล้ว ไปกี้แล้ว ไม่มีคนแล้วเขาขึ้นเครื่องหมดแล้วลูก คนสุดท้าย คนสุดท้ายที่กัปตันต้องรอเรา ได้พี่กี้ กัปตันต้องรอไนกี้ด้วยครับ ยังนั่งที่นั่งห้าสิบสี่ เอ โอ้ bye bye นะเซี่ยงไฮ้ ไนกี้จะไปกวางโจวค่ะ อืมน่าทานมากพี่กี้ เออพี่กี้ก็หลับ ถึงกวางโจวแล้ว เรามีเวลาต่อเครื่องสองชั่วโมงนะทุกคน เราต้องไป International Transfer สีชมพู ไปกัน เหมือนกลับมาที่เดิม กลับมาตรงที่กี้เล่นของเล่นตอนขาไป กลับมาอาคารเดิมเลยอะ
จะกินจะกิน
เรามาถามเขาที่ transfer counter นะ เขาบอกให้เราเดินไปที่ International Transfer ฝั่งนี้นะ A เนี่ย A ไนกี้ลูกยังทานไม่ได้ มันยังร้อนอยู่ครับ มันยังร้อนอยู่นะ เนี่ย ร้อนมาก เราดูในทิปก็ได้นะทุกคน เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย A หนึ่งห้าสามเนี่ย ห้าโมงยี่สิบถึงกรุงเทพ ทุ่มยี่สิบ
Okay, go straight and then turn left.
Go straight turn left. โอเค thank you ไปกี้ไป มาทางนี้กี้ Go straight turn left กำลังจะกลับแล้วตอนนี้อยู่กวางโจวกำลังจะเดินไป transfer Tran International Transfer Terminal two only เนี่ย อันนี้ไง นี่ไง A หนึ่งห้าสามไป ปั๊มพาสปอร์ตแล้วทุกคน ออกมาเป็น duty free ดูสิ มีอะไรบ้างไปดู
แม่
มันมีอะไรที่ต้องซื้อที่นี่ เรามีเวลาประมาณ สามสิบ นาทีในการช้อปปิ้ง
เอามือหาย
นี่ไง ได้ทั้งหมดเลย สามร้อยแปดสิบสี่ หยวน
ไม่ที่
L'Occitane
เออที่เอาไปวางตรงนี้
โอเค เอามาเอาละอันนึงนะ มันเหมือนกันไหมล่ะได้ครบทุกสีเลยอะเจ๋ง
แม่
นี่แหละที่ตามหา
เริ่มฉีดแล้วเริ่มฉีดแล้วที่กี้ซื้อไปอ่ะ
นี่ของดังที่สุดเลยคือลูกอมกระต่าย สรุปได้ขนมใช่ไหมครับ
แม่ปัดไปเลย
สี่โมงเย็นแล้วทุกคน เราต้องเดินไปที่ gate แล้วนะ ช้อปปิ้งเมามันมาก ได้ครีมทามือกับมอยเจอไรเซอร์ หมดแรงไหมครับ ไม่หมดเหรอ เอหนึ่งห้าสาม ขาลากเลยอะ